มีไอ้บอยผมไหมผมไม่มีเลยอะมีลูกเดียว ก็บอกมันไม่ได้ยินพูดในเกมดี โอ้จ้ะ
ดาวสอง
Quadra kill.
มีอีกแล้วนะ
มาขึ้นมาเลย
ไปตรงนั้น
เปิดโคโน่ไปก็ไม่รอดหรอกถ้ายังวิ่งลายเดิมกับน้องเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
หาปืนช้าก่อน
ไม่เคยดาว
เพื่อนลงโน่นนี่ แถวที่รักมีตัวไหม เอ้าเอากองไฟมาเฉย ไม่ได้เอาตาล่ามา
มีตัวตรงกลางตรงกลางด้วย
ว่า อยู่ตรงตู้ชุบตัวหนึ่ง
อ๋อนะ ไม่มีปืนชาร์จเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเคครับ อุ้ยเอาหัวกูแตกแทนแฟน
ดาวดาวดาว
Thanks. Need equipment. ไปตรงนั้น
โดนบอกตำแหน่งซิ
โอ้ยมีคน โอ้ยตัวเดียว
โหเนี่ยพี่ชุบได้ไหมเนี่ย ชุบ600นะ
ไม่มีปืนชาร์จแล้วอ๋อ ดาวครับดาวข้างในดาว อุ้ย มีเพื่อนมาอีกโอ้
พบศัตรูแล้ว
ไม่รู้มีกี่ตัว
Double kill.
หมดหมดหมด ตายเหรอ
ใช่ผมตาย
โอ้โหโทษทีน้องโทษทีมันที่มีเหรียญอยู่
ผมยิงเพื่อนมันกำลังทำแล้วคุณโผล่มาหน้าต่างจะเอ๋เลยแบบตุงแชร์เลย ตุงแชร์ตะลุมตุงแชร์
ซ้าย ตั้งไอ้บอลละ
ไหนวะเนี่ย
ตรงเต็นท์ครับที่ผมว่า
ดาว
สวยสวย ตัวเดียวเหรอ
ตาย
น่าจะตัวเดียวนะ
เห็นตัวเดียว
เฮ้ยมีเพื่อน
ก็มีเพื่อนเพื่อนตามมา
มาแล้ว
เพื่อนมันอยู่หลังเต็นท์
อุ้ยเพิ่งรู้ไม่มียาเลยนี่หว่าอุ้ยอุ้ย โอ้โหเจ็บเลยว่ะ
มาตรงกองฟางแล้วมาตรงกองฟางแล้ว
ใช่กองฟางยิงผมเนี่ย
ต้องฟังไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ดาว
สวยสวย ยาเยอะเลยนะศพนี้ยาโคตรเยอะ
โอเค ผมต้องการยา
นี่หลังยิงพี่วะเยอะเยอะเยอะเห็นไหม เอายาในศพนู้นนะเยอะเลย มีตัวหน้าตาระวังข้างล่างกองฟาง เห็นไหม
ฝั่งไหนอะ
เนี่ยฝั่ง
อ๋ออยู่หลังเต็นท์195
เอ้ยไอวอลไม่มี
หนูมีมาวะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่หลังเต็นท์อะพี่
เขาไม่ได้ยินหรอกนะไม่พี่ไม่ได้เปิดลำโพงดัง
ดาวดาว ตัวไกลดาวนะ
จะเอาไหมอะไอวอล
ไม่กล้าไปไหนเลยไม่มีไอวอล
โหมันชุบเพื่อนอยู่
Triple kill.
ตาย อุ้ย โดนกับระเบิด โอ้มันเพิ่งลงเหมือนกันนะตัวเนี้ย
ตรงไหน
แม่ตัวที่พี่ยิงอ่ะมันลงมาแล้วมันก็ชุบเลย แกจะมาดูไอ้วอล มีคนยิงบนสะพาน
บนสะพานมีนะ โหเพื่อนเราทำอะไรวะเนี่ย
มีไอ้วอลให้ผมไหมผมไม่มีเลยอ่ะมีลูกเดียว ก็บอกมันไม่ได้ยินพูดในเกมดี โอ้ยจ้ะ
ดาวสอง
Quadra kill.
มีอีกแล้วนะ
หมด
Dominating.
โอ้ยกดไอวอลไม่โดนวะ
Unstoppable.
ของฟูมาก
ข้างหน้ามีนะตา
เชี่ย ได้2 คิวอยู่เลยนะเนี่ย
เอาเมื่อกี้มันยิงมาจากทางนี้นะ ข้างล่างข้างล่างเนี่ยเห็นไหมบ้านไม้ ตรงนู้นตรงนู้น
Rampage.
รู้มีตัวเพิ่งลงเต็มเลย
มีละขวาขวาที่รักกับมี ลงต่อหน้าต่อตาเลย
หลังมีหลังมี
โอ้อยู่ยาวเลยอะ
บ้านโคโน่เลย เจ็บมากเจ็บมากตรงนั้นนะ
บ้านนั้นน่าจะเยอะต้องหาทาง
ตรงเพื่อนตรงเพื่อน
เกือบตาย
ด้านล่างด้านล่าง
หลังต้นไม้ เฮ้ยไม่ใช่จริงๆอันนี้
บ้านด้านล่างเห็นไหม
Killing spree.
เพื่อนจะมาชาร์จข้างๆเราทำไมเพื่อนมันตายแล้ว แล้วคิดว่าใครมันลอยหลังวะ เหลือตัวเดียวเอง
กับพี่อยู่กับพี่ไปเลย นี่ไม่ดาวเนี่ย
Killing spree.
โห กดไอ้วอลไม่โดนเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยที่รัก
ไปตรงนั้น
ยิงไปเลยแล้วกัน
ยิงมาจากตรงไหนเนี่ย
บนฟ้าครับมันเพิ่งลง
พบศัตรูแล้ว
ข้างกับหลังเพื่อนเลย
โอ้โห
เอาคิวแค่นี้พอ
กดไอ้วอลไม่โดนใช่ไหม